สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้ามาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็ได้นำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ 26 เมษายน 2565 มาให้พี่ให้น้องให้ FC ได้เป็นแนวทางกันครับ ก่อนอื่นครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของแอดอีสานร้อยแปดพันเก้ามีเฉพาะใน YouTube เท่านั้นเด้อครับลงเฉพาะ YouTube ถ้าเจอในช่องทางอื่นก็คือเป็นการคัดลอกโดยบ่ได้รับอนุญาตครับ เมื่อวานนี้ปังปังปังเลยครับให้วิ่งรูด2ตัวเดียว1 2มาบนล่างเลยครับ พิเศษครับมาตัวเจาะ1 2ปกติมาให้ย่านกัน8ครับมาครับ พิเศษครับมาตัวเจาะครับให้20มา02ครับ วิ่งรูดมายาวๆเลยครับเมื่อวานนี้ครับมื้อนี้เด่นครับ5 6 3 8 2ครับ ชุดเลขวินเลขชุดครับ5 6 3 8 2ตัววิ่งรูดก็5กับ6ครับ5 6ครับตัวเดียวเน้น5ครับตัวเดียว ถ้าเน้นตัวเดียวคือเน้น5ครับ เบิ้ล5 5ครับมักเบิ้ล5 5ผู้ใดมัก6 6ก็จัดนำก็ได้ครับ5 5 6 6ครับแนวทาง2ตัวเจาะครับก็มี52 53 56 58 61 62 63 68ครับ ชุด3ตัวครับชุด3ตัวที่แอดจัดมาให้มี5 6 3 3 6 8 2 3 8 6 7 8 3 5 8ครับ ตัวกันหรือว่าตัวระวังครับ ระวัง7ครับ เน้น7 5 7 8ครับ ระวัง7 7 5 7 8ครับ76ก็สวยครับ7 5 7 8 7 6ครับ ครับ แนวทางกับมีเขามีหลุดเนาะครับ เมื่อวานนี้ปังปังปังครับมาตัวเจาะ2น้อยเลยครับ วิ่งรูดมาทุกน้อยเลยครับ ถ้าผู้ใดมักก็ตามเด้อครับถ้าบ่มักก็ เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆครับ ถ้ามักก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กัน กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับขอบคุณสำหรับผู้ที่ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันครับ สุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆเด้อครับ สวัสดีครับ